สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐณิชาโชติรัตน์ เคยทำงานเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียน Thairath Wittaya แปดสิบเจ็ด นิคมสร้างตนเองหนึ่งมาประมาณ หก ปี ค่ะ แล้วก็ความรู้สึก ที่มีต่อคุณครูสุขาวดี คุณครูสุขาวดีเป็น คุณครูที่มีระเบียบวินัย แล้วก็จริงจังกับการทำงาน ในความทรงจำของดิฉันก็คือ วันนั้นซ้อมวงโปงลาง แล้วคุณครูสุขาวดีเป็น เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นเป็นหัวหน้า คณะวงโปงลาง ทีนี้คุณครู ซ้อม มาดูด้วย แล้วก็มาซ้อมด้วยจนตัวเองไม่ได้ทานข้าว หมายถึงว่าให้ให้ลูกศิษย์ได้ทานก่อน แต่ตัวเองจะทานตอนไหนก็ได้ คุณครูสุขาวดี ทำให้รู้ว่าการเป็นครูต้อง มีความเสียสละ แล้วก็รักศิษย์ ให้ศิษย์ได้กินอิ่ม ตัวเองก็ค่อยกิน และเวลาที่คุณครูสุขาวดี ทำงานไม่ว่าจะเรื่องวิชาการหรือว่าเรื่องกิจกรรมใดๆก็ตาม คุณครูสุขาวดีจะเป็นคนที่จริงจัง แล้วก็เอาใจใส่ในการทำงาน ซึ่งข้าพเจ้าก็ได้นำ แนวคิด ไปปฏิบัติ จนสามารถประสบความสำเร็จได้บรรจุเป็นข้าราชการครู โดยยึดแบบอย่างจากคุณครูสุขาวดีค่ะ ค่ะ ในความรู้สึกที่มีต่อแม่ครูสุขาวดีนะคะ ครูอุ้ย รู้สึกรักและเคารพแม่ครูสุขาวดีนำ แบบอย่างของแม่ครูสุขาวดีมาปฏิบัติในการสอนนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการหรือว่า ด้านกิจกรรมหรือด้านต่างๆ การอบรมการใช้ชีวิต แม่ครูสุขาวดีจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ต้นแบบ ค่ะสำหรับให้ครูอุ้ยได้ติดตามเรียกง่ายๆว่าเป็นไอดอลรักและเคารพแม่ครูสุขาวดีค่ะค่ะ ในส่วนของแม่ครูสุขาวดีที่ทำงานมาจนถึง ห้วงเวลาสุดท้ายของการทำงานเป็น ข้าราชการครูของแม่ครูสุขาวดี ครูอุ้ยก็ขอแสดงความยินดีกับแม่ครูที่ พายเรือรับส่งศิษย์นะคะ รุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ดิบได้ดีมากมายเป็นแพทย์เป็นหมอกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ถึงแม้ว่าแม่ครูสุขาวดีจะเป็น คนต่างถิ่นเพราะไม่เพราะว่าแม่ครูเนี่ยมาจาก ภาคเหนือนะคะแต่ว่าแม่ครูก็ เอาใจใส่บ่มเพาะศิษย์จนถึงวันที่แม่ครูจะเกษียณอายุราชการครูอุ้ยขอแสดงความยินดีกับแม่ครูที่ จะได้พักผ่อน เสียทีค่ะขอบคุณค่ะ